ก็เป็นเพียงอำนาจหน้าที่ของ คณะกรรมการปรองดองแห่งชาติที่เป็นตุ๊กตาที่ตั้งขึ้นมา
ผมไม่ได้ปรองดองกับใครเพราะผมไม่ได้เป็นศัตรูกับใครไง
ความปรองดองถูกจุดกระแสขึ้นอีกครั้งในยุครัฐบาลคสช.หลายข้อเสนอเก่าถูกนำมาเล่าใหม่ ที่น่าสนใจคือการเขียนรัฐธรรมนูญหมวดปรองดองเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ วันนี้ Amarin Newsnight สนทนากับอดีตผู้นำคณะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ผันตัวไปเป็นหัวขบวนปรองดองเมื่อ สาม ปีก่อน พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินค่ะ ท่านสนธิสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ Hataikarn ครับ
ค่ะมีความหวังกับกระบวนการปรองดองภายใต้การกำกับดูแลของคสช.มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมคิดว่ามันมันเป็นความหวังใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับในในในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่า
ค่ะ
สถานการณ์จริงเนี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความขัดแย้งที่เกิดจากความคิดต่างซึ่งไม่เหมือนกันวันนี้ เพราะฉะนั้นการที่ทางคสช.ได้คิดเรื่องของการปรองดองขึ้นมานี่ผมคิดว่า มันเป็นจุดประกายให้เห็นแสงสว่างในการที่ทำให้สังคมไทยมีความรักมีความผูกพันได้ได้ได้ความเป็นหนึ่งเดียวสักทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ก็มีความตั้งใจอยากให้เห็นอย่างนั้น
นักวิชาการและนักเคลื่อนไหวบอกว่าความปรองดองเกิดจากการบังคับไม่ได้ ถ้าไปเขียนรัฐธรรมนูญล็อกเอาไว้จะทำให้เกิดความสำเร็จหรือทำให้รัฐธรรมนูญสุ่มเสี่ยงต่อการถูกฉีกได้คะ
ใช่ถูกต้องครับ คือการปรองดองเนี่ยมันอยู่ที่ที่ใจคนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
การที่เราจะเขียนอะไรออกมาเนี่ยปัญหาสำคัญมันว่าใจคนมันไปด้วยหรือเปล่านะครับเคยพูดกันอยู่เสมอว่าคนไทยแล้วเราพูดคำว่าขอโทษยาก อันนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับทำให้เราเราต่างคนต่างถือตัวว่าเราเนี่ยแน่อยู่เสมอ ถ้าเผื่อว่าเรายังไม่หันกลับไปเป็นผู้มีความรู้สึกถอยหลังสักก้าวหนึ่งให้อภัยเขาและหันกลับมาพูดจากันเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นจุดสำคัญในการที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้าครับ
ในช่วง สิบ ปีแห่งความขัดแย้ง ใครควรจะต้องเอ่ยคำขอโทษต่อกรณีอะไรบ้างคะ
คือคำขอโทษผมอยากให้ติดปากคนไทย
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีกีฬาประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นกีฬาที่ขอโทษกันมากเลยกีฬาเทนนิสงั้นเล่นเทนนิสเนี่ยเวลาตีดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ยขอโทษนะขอโทษนะจนกลายเป็นติดปากนักเทนนิสไปนี่นี่เป็นลักษณะของการสร้างลักษณะนิสัยคนไทยเหมือนกันอยากให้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 มีคำว่าขอโทษนะขอโทษนะให้มันติดปากเอาไว้และการให้อภัยมันจะตามมาเองครับ
อย่างที่ท่านพลเอกสนธิเคยรับเป็นประธานกรรมาธิการปรองดองของสภา
ครับครับ
คือทางฝ่ายเพื่อไทยก็บอกเหมือนกันว่าเป็นการกระทำที่แสดงออกถึงการขอโทษในการยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า จริงๆท่านต้องการสื่อความหมายเช่นนั้นไหมคะ
มูลเหตุของการที่เราจะจะให้อภัยกัน หรือในการที่เราจะขอโทษกันเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุที่แท้จริงนะครับผมไม่อยากจะไปคิดถึงว่าได้ทำผิดทำถูกมาในอดีตนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเรามาให้อภัยกันซะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าใครทำอะไรก็แล้วแต่เราให้อภัยกันซะแล้วเราก็มาปรองดองมาพูดมาคุยกันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุด
ถ้ามีคนกล่าวหาว่าคณะกรรมาธิการปรองดองของพลเอกสนธิเป็นผู้เปิดประตูไปสู่กฎหมายนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยและนำมาสู่เหตุการณ์วิกฤตการเมืองพลเอกสนธิยาอธิบายอย่างไรคะ
คำว่าสุดซอยที่มันเกิดขึ้นเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของวาทกรรมทางการเมือง
ค่ะ
มันเหมือนกันนะครับว่าว่าเราต้องการที่จะให้อภัยกับคนที่มีความคิดต่างทางการเมืองแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไปมองว่า ต้องการที่จะไปนิรโทษให้กับผู้ที่ทำผิดทางคดีอาญาเขาไปจับสองอย่างนี้มาปนกัน
ค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะนิรโทษกับคดีทางการเมืองต่างหาก
การปรองดองค่ะก็มีการเรื่องของการเจรจาพอพูดเจรจาก็มีชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรสิบปีผ่านไปทำไมเรายังวนเวียนอยู่กับเรื่องนี้คะ
ครับ เราไปมองและก็ให้ความสำคัญกับพันตำรวจโททักษิณมากเกินไปเราไปมองว่าคนคนนี้คือศัตรูทางการเมืองของบางฝ่ายบางพรรคบางพวก
ค่ะ ค่ะ
เราไปให้ความสำคัญตรงนั้นแล้วเราก็จะมุ่งเข้าไปแก้ปัญหาตรงนั้น เราจะไปขจัดตรงนั้นอะไรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า ในแนวความคิดผมเองเนี่ยผมไม่มองพันตำรวจทักษิณว่าเป็นเป็นเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอยู่ก็ทำให้สังคมเราเนี่ยปรองดองกันไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเราไม่มองท่านพันตำรวจโททักษิณแล้วเรามามองปัญหาอื่นสิมันจะไปได้ไหม
อย่างท่านเองก็เคยมีโอกาสสื่อสารกับพันตำรวจโททักษิณหลังการยึดอำนาจค่ะพอข้อเสนอนี้กลับมาถึงคณะรัฐประหารรุ่นน้องท่านคิดว่าการคุยกับอดีตนายกได้อะไรเสียอะไรและควรจะทำไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วถ้าเผื่อเราอยากจะได้ความสงบสุขของประเทศก็ลองคุยกับเขาไม่เห็นเสียตังค์เลย นะครับแล้วไม่เห็นเสียศักดิ์ศรีตรงไหน นะครับการคุยการพูดการคุยเนี่ยมันจำเป็นว่าต้องคุยกันต่อหน้าสื่อสาธารณะใดๆคุยกันที่ไหนก็ได้หรือจะต่อสายโทรศัพท์คุยกันก็ได้ผมว่าต้องการทราบเจตนาของท่านอดีตท่านนายกที่ว่าท่านคิดอะไรณวันนี้เนี่ยท่านต้องการอะไร แล้วทางคอสอชอซึ่งมีอำนาจอยู่เต็มๆเนี่ยเราจะสามารถเดินไปได้อย่างไรผมว่าเราไปหากุญแจไขดีกว่านะครับว่ามันจะทำยังไงให้บ้านให้ชาติบ้านเมืองมันเดินได้ แต่ผมก็มีความเชื่อครับยังไงก็ตามคงได้คุยกันในในในภาพใดภาพหนึ่งแน่ๆเพื่อที่จะหาหนทาง
ก่อนที่คอสอชอจะตัดสินใจว่าคุยหรือไม่ เขาอาจจะอยากทราบค่ะว่าสิ่งที่คุณทักษิณเคยบอกกับพลเอกสนธิเอาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังเป็นไปตามนั้นไหมคะ
ท่านทักษิณพูดอะไรบอกอะไรกับผมผมก็จำไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้คุยกันเรื่องของการเมืองใดๆเลยส่วนมากก็คุยว่าเจอกันไม่คุยกันนะก็จะสบายดีเหรอก็เราก็คุยกันแค่อย่างนั้นเพราะว่าเขาก็ยังมีความเข้าใจว่าผมคือพี่เขาคนหนึ่ง ผมก็มีความคิดว่าเขาก็คือน้องผมคนหนึ่ง นะอันนี้เพราะมันมันผูกความเป็นพี่เป็นน้องกันมาตั้งแต่สถาบันการศึกษา
ค่ะ
นั้นการให้เกียรติกัน seniority มันมีกันอยู่ยังไงมันก็ยังยังยังอย่างที่สามารถที่จะทำให้คุยกันได้พี่น้องทุกท่านที่รับทราบว่าท่านนายกอดีตท่านนายกปัจจุบันท่านอาจอยากจะคุย ก็ต้องถือว่าให้เกียรติกับท่านเถอะ เพราะว่าท่านกำลังจะเดินไปสู่ความสำเร็จของชาติบ้านเมืองก็ต้องให้อภัยท่านอย่าไปคิดว่าคุยไม่ได้ นะครับอย่าคิดว่าคุยไม่ได้คุยแล้วมันจะเกิดเกิดอะไรขึ้น อย่าไปคิดอย่างที่หลายๆคนก็พูดว่าเดี๋ยวพอคุยปั๊บเดี๋ยวท่านก็ให้เงินมา สี่พัน ห้าพัน ล้านผมว่า ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับลักษณะนิสัยของท่านพันตำรวจทักษิณหลายๆคนในแผ่นดินก็รู้ลักษณะนิสัยท่านดีอยู่
ท้ายที่สุดอยากฝากอะไรถึงหัวหน้าคณะรัฐประหารรุ่นน้องคะว่าควรจะวางบทบาทอย่างไรให้เอื้อต่อกระบวนการปรองดอง
ก่อนที่คอสอชอจะทำอะไรก็ตามก็คือความขัดแย้ง ท่านจะเห็นว่าวันที่เป็นมูลเหตุของทำให้เกิดท่านต้องปฏิวัติที่ผ่านมานั้นก็เกิดจากความขัดแย้งที่จะนำไปสู่ความรุนแรง
ค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นท่านถึงได้ทำในเรื่องของการ ปฏิวัติปฏิรูปอะไรกันแล้วแต่ที่ผ่านมาถือว่ามันเป็นสิ่งที่ นำไปสู่การแก้ปัญหาให้เกิดการปรองดองที่ถาวร ถ้าชาติบ้านเมืองเรานะยังไม่สามารถที่จะมาปรองดองกันได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวมีความคิดที่เป็นหนึ่งเดียวตั้งแต่เหนือสุดถึงใต้สุดเป็นหนึ่งเดียวแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ มันจะเป็นโทษกับการที่ทางคอสอชอได้ทำการปฏิวัติ
ค่ะปลายทางของกระบวนการปรองดองไม่น่าอยู่ที่การหาทางลงที่ปลอดภัยให้แก่คอสอชอหรือปูทางกลับบ้านให้อดีตนายกรัฐมนตรีแต่อยู่ที่การทำให้ทุกคนทุกขั้วและทุกชนชั้นอยู่ร่วมกันในสังคมไทยและไม่เกิดความขัดแย้งรอบใหม่วันนี้ขอบพระคุณท่านพลเอกสนธิมากค่ะ
ครับ